ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครัวแมนวังหิน อีกเช่นเคยฮะ ชิมได้ชมได้แต่ห้ามติ วันนี้เมนูของเราจะเป็นนี่ครับ ปลากระเบน นะครับ ปลากระเบนจากท้องทะเลเลยฮะ วันนี้ผมจะมาทำเป็นแกงเผ็ดน้ำใสนะครับ ใส่ใบกะเพราแล้วก็ ใบ ผักกระเสริมครับ ภาษาทางกลางเรียกผักแพรว นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากกับปลากระเบนหั่นเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มะเขือพวง ถ้ามีมะเขือเปราะนี่ก็จะอร่อยครับ ก็จะหวาน แล้วก็พริกขี้หนูฮะ ทุบนะครับ ไม่ต้องถึงขนาดละเอียดมากครับ ใบกะเพรา พริกแกงเผ็ดครับ แล้วก็ ใบกระเสริมครับ หรือว่าผักแพรว ครับ เราก็มาเริ่มทำกันเลยครับ ก็เปิดแก๊ส ก็คอนเซปต์เดิมผมฮะ กับแกล้มก็ดี กับข้าวก็ได้นะฮะ ก็ใส่น้ำมันลงไปนิด แล้วก็ผมจะเอาพริกแกงนะฮะ ลงไปผัด อืม น้ำมันกระเดือดดีเหลือเกินนะ แล้วก็ใส่ดับละ ผัดไฟอ่อนๆนะ น้ำล้างหมดแล้วน้ำพริกแกง เดี๋ยวน้ำ กลัวๆในก้นตุกนะครับ ใส่ได้ครับ ก็ ใส่ปลากระเบนฮะ ที่เราหั่นลงไปนั่น ลงไปผัดกับพริกแกงนะฮะ สุกแล้วก็ เดี๋ยวเราก็ปรุงรสนะครับ ครับ เมื่อผัดเนื้อปลาสุกได้ทีแล้วนะครับ เดือดปุบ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 เลยก็เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากฮะ ก็จะใส่น้ำปลาครับ แล้วแต่ความถนัดนะครับ ชอบขนาดไหนผมก็ใส่ของผมแบบ ฮะ แกงเผ็ดลักษณะนี้ผมจะไม่ใส่น้ำตาลนะครับ เพราะว่าน้ำพริกแกงมันอร่อยเนี่ย ใส่แค่น้ำปลาแล้วก็เนี่ยครับผงชูรสหน่อย พอฮะ แล้วก็ตามด้วย ผงปรุงรสนะครับ จะเป็นคนอร์หรือเป็นรสดีก็แล้วแต่คนชอบครับ ใส่ลงไปปึ๊บ โอเค เนี่ยครับไม่มีอะไรมากครับ อาศัยความเคยชิน แต่ไข่ตวงเนี่ยเราบอกว่าใส่กี่ช้อนกี่ช้อนผมทำไม่ถูกเหมือนกันครับ ผมก็ได้แบบนี้ฮะแล้วเดี๋ยวก็ ชิมเอาว่ารสชาติว่าได้หรือยังถ้าได้แล้วปุ๊บก็ใส่ผักลงไปนะครับ นะครับเมื่อได้ทีแล้วนะครับเราก็จะใส่ผักลงไป ใส่เลยฮะ ชอบอะไรก็ใส่ลงไปครับนี่จะมีมะเขือเปราะอีกอย่างละพาซีนะลูกหนึ่งพาซีใส่ลงมานี่ โอ้จะอร่อยเลยฮะเพราะว่า มะเขือเนี่ยเวลาต้มเนี่ยมะเขือสดๆเนี่ยโอ้ หวานนะมันจะมีความหวานในตัวมันเอง นะครับ นี่ฮะแล้วก็ใบกระเสริมผมชอบครับมันผมชอบกินมันหอมดี บางคนเขาว่าไม่ชอบก็ไม่ชอบกินมันแต่ว่า แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลครับ แต่ผมใส่แล้วผมว่ามันหอมเนี่ยผมก็เลยเอามาใส่ด้วยในเมนูนี้นะฮะ ก็ใบกะเพราใส่เลยครับ บนบานครับ ถึงว่าครับชมได้ชิมได้ชิมได้ชมได้แต่ห้ามติฮะ ก็ ทำตาม มีตามเกิดเอาเป็นว่าทำออกมาแล้วกินได้นี่ผมก็ โอเคครับ ก็ เนี่ยฮะไม่มีอะไรมากเรียบร้อย เดี๋ยวปิดแก๊สปุ๊บ ตักใส่ชามเสิร์ฟได้พร้อม เป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับ ครัวแมนวังหินชิมได้ชมได้แต่ห้ามติฮะ ขอบคุณมากครับลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับผมปิดแก๊สแล้ว ข่าวร้อนๆตกมาแล้วครับงานนี้ บ๊ายบาย